กลับมาพบกับปกด Channel คือระหว่างที่โพสต์ก็คืออายเหมือนกัน แต่ว่าก็คือคงความเป็นตัวตนนะคะทุกคนคิดถึงกันไหม เปิดตัวได้แบบหวานๆนิดนึง เพราะเราจะพาทุกคนมาหวานกับร้านถ้วยถังไอติม ซึ่งตั้งอยู่ที่ แถวแถวถนนบรรทัดทองนะคะ คือร้านน่ะน่ารักมากนะคะ ร้านเนี้ยเป็นร้านที่แบบ เห็นแล้วทุกคนต้องสะดุดตาแน่นอนด้วย ภาพลักษณ์นะคะ การตกแต่งร้านของที่นี่นะคะ ซึ่งแบบโดดเด่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะ เด่นของร้านนี้ค่ะ ก็คือเป็นหมั่นโถทานคู่กับไอติมนะคะ ก็จะมี2แบบให้เลือกแบบทอดหรือว่าแบบนึ่งนะคะ แล้วก็ มีหมั่นโถแล้วก็จะมีแบบว่าเป็นพุดดิ้งนมด้วย ซึ่งแต่ละเมนูอะค่ะ เขาจะ add on ที่ไอติม แล้วก็จะมีเครื่องดื่มแบบสำหรับคนที่ไม่ชอบใส่นม ก็จะมีแบบน้ำแอปเปิลนะคะแล้วก็จะมีว่าแอปเปิลเป็นชิ้นๆให้เลย แต่ว่าวันนี้เราสั่งเป็นแบบเฉาก๊วยนมนะคะ อันนึงก็จะเป็นหมั่นโถทอดนะคะ ทานคู่กับไอติม แต่เรายังไม่บอกนะว่าไอติมรสชาติอะไร เดี๋ยวมาถึงแล้วเดี๋ยวเราบอกอีกทีเนาะ ระหว่างรออาหารก็ชมบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะ มาแล้วนะคะกับเมนูแรกค่ะ นั่นก็คือหมั่นโถทอด อันนี้ก็คือเป็นหมั่นโถทอดนะคะ ที่ทานคู่กับไอติมรสชานมไต้หวัน ก็คือมีโรยแบบ add on เรื่องของไข่มุกให้แบบเหมือนเป็นชานมจริงๆ เรามาลองชิมกันหมั่นโถทอดแต่ขอชิมไอติมก่อนนะทุกคน ไอติมรสชานมไต้หวัน ชานมไต้หวันเลยอะ
ทานกับมัน
อู้ กรอบ เมื่อกี้ตอนที่ตักอะกรอบมากเลยอะ เหมือนพวกแบบซาลาเปาทอดอะ อร่อย ต้องทานคู่กันอะอร่อย เฮ้ย อันนี้แนะนำจริง เดี๋ยวเราจะทานกันแบบสไตล์ปกดนะคะ บ้านๆ ทุกคนจังหวะนี้ขอให้เปิดเสียงนะ กรอบ EP นี้ติดปากไหมคะ ติดปากเลย ชอบมากเลยชอบแป้งเปล่าอ่ะ เมนูต่อไปก็คือหมั่นโถนึ่งนะคะ ทานคู่กับไอติม นมชมพูถั่วแดง นมชมพูถั่วแดง <laughs> นมชมพูและถั่วแดง <laughs> โอเค พร้อมแล้วลุยค่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นช้อนนะคะ เพราะตะเกียบเนี่ยคีบไม่ถนัด ปั๊บ โอเค โอ้ มือได้ไหม นอกจากช้อนแล้ว ขออนุญาตนะคะ มือได้ไหม ขอเป็นมือ เอาเป็นมือ หู นุ่ม ชาไทย และไอ้ข้างล่างนี่คืออะไรอะ ทุกคนข้างขาวๆคืออะไรอะขอชิมก่อนนะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้นม เหมือนนมเหมือนนม มันเป็นความต่างที่เข้ากันอะ เนื้อหมั่นโถคือนุ่มใช่ไหม แต่ว่าไอติมเขาอะ อร่อย ไอติมคือเหมือนแบบเรากำลังดื่มไอ้นี่เลยอะนมเย็นอะ อร่อยแปลกๆดี สำหรับเครื่องดื่มนะคะ เราก็เลือกเป็นเฉาก๊วยนม ซึ่งเป็นเมนูแนะนำของที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะ ไปกันเลยค่ะ เฮ้ย เป็นไงอะ หอมอะ หอมเหมือนไข่มุกอะ แต่มันไม่มีไข่มุกนะ แต่มันแบบ มันอร่อยอะ เดี๋ยวเรามาลองชิมเฉาก๊วยกันนะ ว่าเป็นยังไงเนาะ เฉาก๊วยนุ่ม ไม่เละนะ แต่ว่านุ่ม แก้วเนี้ย ไอ้กลิ่นของคาราเมลอ่ะ มันหอมนำแบบดูดทุกคำคือแบบหอมมากเลยอ่ะ ใครมาที่นี่เราชอบกินแบบเครื่องดื่มใส่นมนะ แนะนำแก้วนี้เลย สำหรับใครที่ชอบทานขนมหวานนะคะ ก็แนะนำที่นี่ถือว่าเป็นร้านที่แปลกใหม่เหมือนกันเนาะคือทำจากหมั่นโถวนะคะ ซึ่งถ้าให้แนะนำสำหรับนึ่งกับทอดนะ เดี๋ยวว่าทอดอะอร่อย คือมันกรอบอะแล้วมันทานคู่กับไอติมอะแล้วมันเข้ากันนะคะ ก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งร้านน่ารักมากเลยนะคะ ใครจะมารีวิวถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พร้อมกับทานขนมอร่อยๆ ก็คือแนะนำที่นี่เลยค่ะ กับร้านถ้วยถังไอติมค่ะ ครั้งต่อไปปกดChannel จะพาทุกคนไปที่ไหนกัน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย